สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านค่ะ ป้านามารีวิวเหรียญที่รับซื้อมาให้รับชมกันต่อนะคะ เหรียญที่รับซื้อมาจากตลาดไทนะคะ เพื่อนๆที่ตลาดไทนำเหรียญมาขายป้านาเยอะมากหลายเจ้านะคะป้านารีวิวเป็นเป็นรายๆไปนะคะ นี่ อีกหนึ่งรายที่เขานำมาขายป้านานะคะ ค่ะ พระเพลิง ค่ะ พระพี่นาง เก้าสิบปีไทยพาณิชย์ ค่ะ เก้าสิบปีธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ อยู่ในตลับสวยมากค่ะ ทองแดงนะคะ ทองแดงลมดำ สวยมากค่ะ เก้าสิบปีไทยพาณิชย์นะคะ จริงๆอ่ะน่าโชว์ด้านนี้เนาะ ด้านนี้สวยจังเลย ชอบค่ะ อันนี้นะคะดูสิคะยังปนอยู่กับ เหรียญที่ ได้มาจากตลาดไทยก็ยังมีไปนะคะ ก็ยังไปอยู่กับเขาอะค่ะ ก็ยังมามีกับเขานะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญ เอ่อเท้า หิรัญพนาศูนย์นะคะ ที่อยู่ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เป็นเทพ ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สามหลายท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เท้าเทพหิรัญพนาศูนย์อันนี้เขาจะเขียนว่าที่ระลึกในวโรกาส ครอง ที่ระลึกในพระโอกาส ตัวเล็กมันน่าอ่านไม่ออกค่ะรู้ว่าเท้าเทพหิรัญพนาศูนย์นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเท้า เอ่อ พระ นิรันตนิรันตรายค่ะ เนี่ยค่ะ เท้าเทพหิรัญพนาศูนย์กับพระนิรันตรายคือความหมายดีค่ะ ดีทั้งสองพระองค์เลยนะคะ ดีมากค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบค่ะชอบ แล้วก็จะมี ครุฑ ครุฑหนึ่งเจ็ดสิบเหรียญนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เล็กๆน้อยๆเขาก็จะอันนี้เขาเก็บไว้ครบชุดนะคะครุฑครุฑครุฑครบครุฑนะคะมี สองสองแต่เหรียญก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เขาเก็บของเขาไว้ครบอะค่ะ สองศูนย์สองสองครุฑตรงเขาบอกครุฑครบนะครบจริงๆค่ะมี หนึ่งเจ็ดมี เก้าเหลี่ยม มีสองมีหนึ่งบาทสองเก้าค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ กนกแข้งสิง ค่ะทองแดงตังรูกนกแข้งสิงนะคะ หนึ่งสตางค์ค่ะ รัฐบาลไทย สวยมากค่ะเนี่ยค่ะลาย ลายสตางค์เมื่อก่อนนะคะเขาจะทำวิจิตรพิสดารมากค่ะจะสวย สวยมากค่ะ แล้วก็ครุฑรัชกาลที่แปดสองเหรียญ สภาพ ยังใหม่อยู่นะคะเพราะเขาเป็นดีบุกดีบุกส่วนมากจะดำใช่ไหมคะจะเห็นเราจะเห็นกันที่ดำๆและอันนี้จะเป็นหนึ่งบาทเขาก็จะเก็บเหรียญ อันนี้เจ้าของเขาเก็บเองมาขายเขาไม่ได้ซื้อชาวบ้านมาค่ะอันนี้เขาบอกเขาเก็บไว้เองของเก็บ เขาคนขายของด้วยกันอะไรคะแม่ค้าด้วยกันเขาเขาเอาของที่เขาเก็บไว้อะนะคะคือจะต้องใช้เงินแล้วอะไรประมาณนี้นะคะมีอะไรที่พอจะขายได้เขาก็เอามาขายกันก่อนนะคะ มีเงินแล้วค่อยหาซื้อใหม่อะไรประมาณนี้นะคะนักสะสมที่คนที่เขาเขา เก็บสะสมก็จะคิดประมาณนี้นะคะ เอ่อไว้มีเงินแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ตอนนี้คือจะต้องใช้เงินก็เอามาขายก่อน เหรียญเน็ตนะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ทั้งนั้นเลยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ ค่ะไม่ไม่ไม่กล้าจับ เหรียญนี้นะคะ ที่ระลึกในวโรกาสครองราชสมบัติ หนึ่งร้อยยี่สิบปีค่ะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สองสี่ สองสามพศนะคะพศสองสี่สองสาม ถึง สองห้าสี่สี่ ค่ะ สวยมากค่ะ สภาพใหม่กิ๊บ ด้านหลังเป็นพระนิรันตรายไม่รู้ว่าไหนหน้าไหนหลังเนาะ ก็คงจะหลังแหละนี่นะคะด้านหลังพระนิรันตรายนะคะ ที่อยู่ในชุดปัญจภาคี เป็นบล็อกกระสาบนะคะบล็อกกระสาบดูกันที่ตรง
เจ้าผู้เจ้าไปซื้อไปซื้อ
เป็นนกวายุพักตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ
เอาไปขาย
เนี่ยค่ะเป็นนกวายุพักบล็อกกระสาบบล็อกกระสาบอ่ะคนที่เขาเล่นเหรียญบล็อกกระสาบอะนะคะเขาจะชอบเพราะว่าเขาจะคมชัดจะสวย ค่ะจะน่าสะสมแหละค่ะ เหรียญบล็อกกระสาบ
ยิ้มมีความสุข ครับมีความสุขมากคุณตา ความสุขหลายหลาย
ค่ะเนี่ยค่ะบล็อกกระสาบนะคะรูปนกวายุพักนะคะเห็นชัดเจนเหรียญบล็อกกระสาบเอ่อจะไม่ผิดหวังอะนะคะความสวยความเนียบ
ขายผ้าไหมเจ้าแอบหลับ
ค่ะ
โอ้พี่น้อง
เนี่ย
ซึ่งไหลสดขายผลไม้ เก้าชั่วโมงต่อมือ
ครบรอบเก้าสิบปี
นะครับ อีกสี่ชั่วโมงเก้าสิบเอ็ดสองสามสามชั่วโมง
ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
เกือบเป็นปอกกลมแรงงานเลย
พศ สองสี่สี่ศูนย์
ขายงาช้างปีนี้พ่อ หน่วยงานทางเปิดเปิดกันที่แบบว่าตื่นไป ตื่นไปตื่นหนีไปเฝ้าขาย ตีสองงานสร้าง ผมการันตีตีสองดีพอดีตีหนึ่งเที่ยงขึ้นขายก็คือ นะครับพอแจ้งกันได้ นะครับตื่นมาตีหนึ่งขายหอดเที่ยงขึ้นอีกตีหนึ่งอะไรครับพี่เด็ก
สวยไหมคะนะคะสวยค่ะ
โอ้สร้างไฟสร้างไฟที่แล้วไฟขายของกันนอนได้สร้างไฟไปที่เรียก สร้างไฟของนอนนอน
ก็จะมี
ขนาด
พระเพลิงพระพี่นาง
ขายของอยู่แล้วมันคืนนอนตึ้ง เอาเอาผ้าไหมไปห่มตัว
ค่ะ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
ตำบงหุ้งก็ตื่นพุทแล้ว
สองเหรียญ
ตำบงหุ้งก็ตำบงหุ้งตื่นไปแล้วเอาไปกิน
เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะไปไปตลาดนะคะเอ่อไปตลาดไทยนะคะเที่ยวนี้นะคะ ตลาดไทยฝนตกป้านาไม่ได้ขายค่ะแต่ป้านาได้ของมาคุ้มค่ะเนี่ยค่ะ ป้านาได้ของมาเยอะเยอะ มากค่ะแล้วเราเป็นคนอะไรที่นะคะนักสะสมเราจะชอบชอบ ได้อะไรมาอย่างเงี้ยเราก็จะมาชื่นชมนะคะแล้วก็จะมีความสุขนะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเนี่ยค่ะ ท้าวเทพพิรันพนาศูนย์นะคะปัดเป่าทุกโศกโรคภัยนะคะออกไปจากตัวท่านผู้ชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีมีสุขนะคะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น